ครับ ก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็แฟนเพจนะครับ ของช่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในสวนยางนะครับ มื้อนี้ผมก็มีข้อมูลใหม่มาอัปเดตนะครับ มื้อนี้วันที่ 14 พฤษภาเลือกตั้งพอดีนะครับ ไผบ่ทันใช้สิทธิ์ก็ล่วงหน้าครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลือกตั้งจริงเด้อ แล้วก็ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม กดซับสไครบ์ก็รบกวนนะครับ ฝากให้แหน่ กดติดตามให้ผมแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มื้อนี้สิ่งที่มาอัปเดตใหม่ก็คือ ผมได้ย้ายที่ตั้งใหม่ของคอกงัวคอกควายใหม่เบิดเลยครับพี่น้อง เทิงหม่องอยู่หม่องเซาของคนเฝ้านำ คือพ่อกับแม่นำ เถียงนาน้อยเพิ่นนำนะครับ ย้ายมาอีกสวนหนึ่ง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ เดี๋ยวเห็นหมู่บ้านอยู่ สาเหตุเพราะว่ามีหลายปัจจัยครับพี่น้อง อย่างเช่น ความสะดวกสบายของพ่อกับแม่นำนะครับ ของผู้เฒ่าผู้เฝ้านำ มันบ่มีไฟฟ้าเนาะ เพิ่นก็ได้เที่ยวนะครับ แล้วบัดนี้ก็คิดว่าสวนนี่ก็คือสิคิดว่าคือสิบ่เข้าง่ายนะครับ ไฟฟ้ากับถนนคอนกรีต แต่อยู่ดีๆ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันมีโครงการนะครับพี่น้อง เข้ามานะครับ ได้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถนนคอนกรีตนะครับ สุดสวนยางเจ้าของพอดีพอดีครับ สวนนี้ที่อธิบายให้ฟังนี่คือสวนที่ผมปลูกหญ้านะครับพี่น้อง นอกจากความสะดวกสบายของคนเฝ้าแล้วก็ยังเป็นความสะดวกของคนเลี้ยงนะครับ ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เอามาให้งัวให้ควายนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันเหมาะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามนั่นก็เป็นทุ่งนานะครับพี่น้อง ยามหน้าแล้งเขาก็ไล่ขึ้นไปเลี้ยงพุ้นได้ แล้วอยู่ข้างๆ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำครับพี่น้อง เนี่ย ยาวไปพู้นนะครับ คลองน้ำติดต่อของอำเภอเลยครับ ยาวไปหลายกิโลเมตรนะครับ มันก็เลยเหมาะนะครับสำหรับสิเลี้ยงควาย มักนอนน้ำก็ไล่เลี้ยงไปนำฮ่องเหนียงนี่ครับ บ้านผมเอิ้นฮ่องเหนียงเนาะ ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง เพิ่งย้ายมานะครับ ยังบ่ลงโตนะครับ ขนของอยู่นั่นมายังบ่ทันเบิดเลยนะครับพี่น้อง ยังเหลือบ้านหม่องคนพักนะครับ ค่าใช้จ่ายก็แพงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับเฮาจะ ถ้าเฮาไปอยู่พุ้น เฮาก็ต้องไล่ควายลงไปเลี้ยงสวนยาง ไล่ควายลงไปเลี้ยงทุ่งนาที่เพิ่นบ่เฮ็ดนานะครับ แต่ว่ามันผ่านสวนยางของเพิ่น มันก็มีเหตุผลว่าเพิ่นก็บ่อยากให้มันไปเหยียบไปย่ำของเพิ่น ธรรมดานะครับพี่น้อง ของไผไผก็ฮัก ก็เลยตัดสินใจซะ ค่าย้ายค่าหยังกะ แล้วก็ค่าซื้อของเพิ่มกะประมาณ 7-8 หมื่นนะครับพี่น้อง ลงทุนอีกจักเทื่อหนึ่ง แล้วก็เหลือคอกฟางกับเถียงนา กับของสัตว์เลี้ยงพวกไก่พวกปลาพวกหยังนะครับ ที่เคยเฮ็ดไว้อยู่พุ้น ตัดสินใจแล้วก็เลยถอนสมอนะพี่น้องเนาะ ครับ เริ่มต้นใหม่เบิดเลย ยังดีแต่ว่าถอดออกจากหม่องเก่าแล้ว อันใดพอสิได้ใช้ อย่างเช่นสังกะสี บ่ขาดบ่เก่าคักผมก็เอาไว้นะครับพี่น้อง พอได้ใช้ คันซื้อใหม่ก็บ่ไหวครับพี่น้อง สู้บ่ไหว ค่าย้ายช่างเพิ่นก็เอา 55,000 นะครับ สำหรับผมเพิ่นก็ดีกว่าไปซื้อสวนยางทางผ่านทางเพิ่นเป็นล้าน 2 ล้านครับ ลงทุนสูงครับ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะได้ผลกลับมาตอนใดนะครับ แล้วมันก็เป็นหนี้เป็นสิน สู้เฮาเฮ็ดจั่งซี้ดีกว่า ใช้เงินเก็บแหน่ เงินบ่พอก็ซื้อ ขาย อาศัยเงินขายงัวซอยแหน่ พอได้จุนเจือกันไปนะครับพี่น้อง นะครับ มันเหมาะครับพี่น้อง เหมาะเทิงงัวเทิงควายนะครับ เบิ่งควายนะพี่น้อง ฝั่งพุ้นที่เห็นหลังคาฝั่งประมาณจัก 200 เมตรนั่นก็เป็นควายอีกฝูงหนึ่งนะครับ ของเพิ่นก็ห้าหกแม่ นี่แหละพี่น้อง ผมว่านะ มันก็ตัดสินใจไปแล้ว ก็เลยต้องทำ ย้ายกัน ระยะห่างจากนี้ไปพุ้นก็ 4-5 กิโล บางคนก็ถามผมว่าสิย้ายจั่งใดนะครับ ใช้วิธีการจูงมาครับพี่น้อง จูงมาไล่มา เพราะว่าด้วยสัตว์มันส่วนหลายแล้วก็ ลูกงัวลูกควายซุมเกิดมาใหม่นี่บ่เคยขึ้นรถครับ เขาก็จะเครียดจะหยัง ก็มื้อแรกๆ ก่อนจะย้าย 2-3 มื้อผมก็ไล่เลี้ยงข้างถนนครับ ไล่ให้มันเคยชินก่อนนะครับ ไล่เลี้ยงยามมื้อคืนนะครับ ทยอยมาตอนประมาณจักทุ่ม 2 ทุ่มครับ นี่ก็ไล่มาอยู่เลยพี่น้องเนาะ ก็สิมาคลอดพี้ละ คิดว่านะครับ จะเริ่มคลอด เริ่มคลอดเดือนหน้า กลางเดือนหน้านะครับ แม่หนึ่งแล้วก็ไล่ไปฮอดเดือนสิงหานะครับ จนครบเจ็ดแม่นะครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายยาวๆ เลยนะครับ นี่ก็ควายหลวง ควายหลวงนี่ผสมปลาปังไป น่าจะสูงประมาณ 130 นะครับ สมปลาปังไป ออกคลอดเดือนสิงหา มาครับ มา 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 เนี่ยพี่น้อง มันเหมาะเนาะ ผมว่า นะครับ น้อยๆ นี่ก็ท้องเบิดแล้ว อยู่นี่ก็สิท้องปลาปังสามตัว ช้างอุดรตัวหนึ่ง แล้วก็บิ๊กอุบลตัวหนึ่งนะครับ จำบ่ผิดนะครับ แล้วก็สร้อยฉัตรตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ เนาะ หกเจ็ดแม่ นี่ครับพี่น้อง ผมว่ามันเหมาะไหม ไหนๆ ก็ได้ลงทุนแล้วไหม มาวางฐานใหม่ ก็จะต่อออกไปนะครับ คอกงัวสำหรับผมมองว่ามันยังบ่พอ งัวก็ยังต้องเฮ็ดคอกงัวน้อย เฮ็ดคอกคลอด แล้วก็ต้องเฮ็ดซองผสมเทียม ซองฉีดยาสำหรับงัวควายนะครับ แปลงหญ้าเฮาก็อยู่ไกลนะครับพี่น้อง หม่องคนอยู่ก็สิปลูกแถวนี้แหละครับ ถัดกันมาจักหน่อย มันจั่งบ่เหม็นเนาะ นี่ครับ แปลงหญ้าก็ได้ บางคนบ่เคยเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ แปลงหญ้านี่ผมก็ปลูกได้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ ปี 64 ปี 63 64 นะครับ นี่ครับ เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงแล้วก็หญ้าลูซี่นะครับ มันก็ ผมปลูกตอนนั้นมันฝนบ่เร่งนะพี่น้อง เคยปลูกตอนฝนเร่งแล้วมันเปื่อยลง ก็เลยมาฝนทิ้งช่วงก็เลยลองเบิ่ง ก็ได้ผลนะครับ ออกมางาม พู้นน่ะพี่น้อง ยาวขึ้นไปพู้นล่ะ 18 ไร่ แต่ว่าคิดว่าบ่พอดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นเริ่มไถหดนาไถหยังแล้ว แปลงที่เป็นคอกงัวคอกควายเก่า ผมก็สิเปลี่ยนมาเป็นแปลงหญ้าบัดทีนี้ ผมก็สิเอาพันธุ์หญ้าจากนี่ หรือว่าสิไปหว่านใหม่ก็จั่งว่ากันใหม่ครับ แต่ว่าคิดว่าจะขยายพันธุ์ไปจากนี่ เพราะว่าหญ้าท่อนพันธุ์อยู่ทางเนี่ย พวกกอหญ้าจั่งซี้ครับ มันปรับตัวได้แล้วนะครับพี่น้อง ปรับตัวที่อยู่ในฮ่มได้แล้ว ก็แค่รอความชื้นนะครับ ไปเหน็บเหน็บเหน็บนะครับ มาฝากติดตามนะครับพี่น้องครับ ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ เนาะ อัปเดตว่าเอามาแล้วเป็นจั่งใด มันพัฒนาขึ้นบ่ หม่องอยู่หม่องเซาดีบ่ สะดวกสำหรับผู้เลี้ยงบ่ จั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็สิเอามาให้ชมเรื่อยๆ นะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ